มีเรื่องอะไรเกิดขึ้น สอนุชโพสต์ถึงแม่หน่อยแบบนี้ ก่อนอื่นต้องก่อนสิไปฟังเรื่องราวเนาะพี่น้อง ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องป้องปายมิตรหมอแคนแฟนหมอลำแฟนคลับ เอฟ ซี หมอหลองหมอลำสู้ขู่สู้คนนะครับเด้อมาพอมาพบกันทางช่องไทสีเกด ชาแนล ในเวลาตอนนี้ครับ แปดนาฬิกาห้าสิบสามนาที สวัสดีไปยังแฟนคลับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนคลับอีหลาน้อยอุ้งอิงสู้ขู่สู้คนนะครับมื้อนี้คิวการคิวงานอีหลาน้อยอุ้งอิง งานแรกครับ บ่ายสามโมงหรือว่า สิบห้านาฬิกาจุดศูนย์ศูนย์นไลฟ์สดทางด้านช่องต่อต่ออยู่กับแม่เฟิร์นกูตาเน็กที่มีการไลฟ์สดในเวลา สิบห้านาฬิกา หลังจากนั้นครับตกยามมื้อแลงมา จะมาทำการแสดงที่ลานจอดรถกินซ่ารังสิต ต้องขามวิวเอ่อฟิวเจอร์พาร์ครังสิตเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำอยู่ใกล้กะอย่าลืมไปให้กำลังแรงเชียร์แรงใจอีหลาน้อยอุ้งอิง เสร็จกันไปเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับการถ่ายถ่ายหนังฉากใหญ่ หรือว่าฉากใหญ่ที่สุดเท่าที่เฮ็ดมากก็ว่าได้ จบเสร็จสิ้นกันไปเรียบร้อย แล้วมันเกิดหยังขึ้นครับ ระหว่างสอนุชกับแม่หน่อย เศร้ามาจังได้เห็นโพสต์สอนุชได้ออกมาโพสต์แบบนี้ครับ ไม่คิดว่าแม่หน่อยจะทำกับ YouTube แบบนี้ พี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำหลายผู้หลายคน ได้เห็นได้เบิ่งได้แย่ง จนบอสโจได้เอาออกมาโพสต์เอ่อแชร์ตาหัก หลายผู้หลายคนไปแสดงความคิดเห็นไปในทิศทางเดียวกันครับ แล้วเป็นตาหักเป็นตาสั่งหูคว่ำเว้ากันหูเรื่องแล้วไหมสำหรับแม่หน่อยกับน้อง YouTube คือเฮาเห็นภาพบรรยากาศอบอุ่นครับระหว่างระหว่างสองครอบครัวมารวมตัวเป็นครอบครัวเดียวกันแม่น้อยนี่ได้อุ้ม YouTube ตั้งแต่มือไปเยี่ยมไปยามกันเนาะหลังปีใหม่ไปนะได้มีโอกาสไปผูกผูกแขนและได้อุ้ม YouTube ครั้งแรกในตอนนั้นเฮาเสียได้ว่าความอ่อนโยนของแม่หน่อยเนี่ยเฮ็ดให้น้อง YouTube เนี่ยรู้สึกอบอุ่นหลับไปในอ้อมกอดของแม่หน่อยโดยปริยายหลังจากที่เว้ากันคุยกันเว้าง่ายๆครับฮู้เรื่องแล้วคนเว้าคนจาก็เอออ่อนำแล้วว่าซั่นน้อง YouTube ก็ได้เฮ็ดให้เอื้อยเพิ่นก็มีความสุขบ่ว่าจะเป็นอุ๋งอิ๋งลำเพลินลำแพนรวมไปถึงซ้อนุชและอีกหลายๆคนครับพี่น้องได้ไปเห็นภาพบรรยากาศของมื้อคืนลงไปหลายคนก็ไปถ่ายคลิปหลากหลายช่องบ่ว่าจะเป็นช่องอุ้มอิ่มข่าวกระแสช่องลักช่องใหญ่ช่องเสียนนท์อีกหลายๆช่องครับที่ได้ไปถ่ายทำความเป็นตาฮักความเป็นตาแพงของน้อง YouTube กับแม่หน่อยเธอว่าเมื่อเฮาได้เห็นภาพนี้แล้วพี่น้องมันเกิดหยังครับเกิดความอบอุ่นเกิดเกิดความยินดีทางเสียนนท์ก็สิเอาอีกคนว่าสั้นสิเอาน้องคายอ้อถ้าหนังได้เท่าไรครับสองร้อยล้านขึ้นไปบ่คือห้าร้อยล้านนั่นคือคำเว้าคำจาของแต่ละคนเมื่อเมื่อได้เห็นความเป็นตาฮักตาแพงของน้อง YouTube น้องคนสุดท้องของครอบครัวสาวน้อยเพชรบ้านแพงถือว่าเป็นตาฮักเป็นตาสั่งหลายผู้หลายคนหลงรักไปแล้วเป็นแฟนคลับ เอฟ ซี YouTube ก็มากมายหลายคนได้โตเด็ดโตเด่นโตดังกับน้อง YouTube กับมากมายครับทางด้านสอนุชเพิ่นได้เห็นตั้งแต่แรกเริ่มแล้วตั้งแต่แม่แม่หน่อยไปเยี่ยมไปย่ำได้อุ้มน้อง YouTube ช่วงนั้นก็อบอุ่นแล้วได้ครับเฮาได้เห็นภาพบรรยากาศครอบครัวสองครอบครัวมารวมตัวกันได้ด้วยหยังครับด้วยบุญนำพาวาสนานำส่ง ซ้อนุชปรารถนาอยากจะได้ลูกสาวจักสามคน ฟ้าส่งอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งมาให้ครับ ได้ลูกสาวสมใจ แล้วก็ลูกสาวพาเฮง พารวย พาปัง เอิ้นว่าบุญสัมพันธ์ครับ บุญสัมพันธ์ หรือว่าบุญนำพาวาสนานำจองให้มาพบพ้อกัน อยู่ในสถานะคำว่าลูก เฮาสิเห็นโมเมนต์หลายๆสิ่งหลายๆอย่าง หลายๆครั้งหลายๆครา ที่ซ้อนุชกับอีหลาน้องอิ๋ง เป็นแรงใจให้กันและกัน นั่งคุยกันจั่งซี้ มันมีความสุขครับ ปลาบปลื้มยินดีกับเด็กน้อยคนหนึ่ง ที่ อ่า ซัดเซพเนจรก็ว่าได้นะกับอีหลาน้องอิ๋ง กว่าจะมาได้ครอบครัวที่อบอุ่นถึงขนาดนี้ ต้องต่อสู้ต้องดิ้นรน จวบจนมาถึงทุกวันนี้นี่ เฮาเห็นครับ พลังความฮักความแพง อ่า ของซ้อนุชเอง อีกหลายๆคนครับ เฮ็ดให้อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋ง ครอบครัวอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋ง เป็นที่ฮู้จักของคนไทย อ่า และคนทั่วโลกก็ว่าได้เด้ เพราะว่าช่อง YouTube ณ ปัจจุบันนี่อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งนี่ดังไกลไปในระดับโลกแล้ว เอาคลิปนี้ฝากตอนเรื่องราวความดีอกดีใจเอาไว้แต่เพียงส่ำนี้ครับ อิ่มอกอิ่มใจไปกับบรรยากาศมื้อคืนเนาะ ขอบคุณที่มาเบิ่ง ขอบคุณที่มาแยง พ้อกันคลิปหน้า สบายดีครับผม